ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาดูแม่ใหญ่กับแกงปลาหมอนากันครับ ก็จะเป็นวิธีการแกงแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมครับ ส่วนประกอบก็จะมีแค่ปลาหมอครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ก็จะแกงกันแบบเป็นตัวครับ เราก็จะมีพริกแกงครับ พริกแกงก็แม่ใหญ่ก็จะละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีแค่กระเพราครับ ครับมีแค่3อย่างแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับเราก็จะมาดูว่าแกงแบบบ้านๆแกงแบบไหนครับท่านผู้ชมครับแกงแล้วเวลาทานแล้วก็จะไม่รู้สึกว่า มีกลิ่นคาวครับแล้วก็จะได้รสชาติของปลาหมอครับก็คือจะไม่เสียรสชาติของปลาครับจะเป็นรสชาติแบบเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้เราก็ไปดูแม่ใหญ่แกงกันเลยครับ ครับก็ใส่น้ำมันลงไปครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้แสงแดดจากหน้าต่างค่อนข้างจ้าเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นช่วงสายๆครับ พริกแกงละลายน้ำครับ เวลาโดนน้ำมันที่ร้อนๆครับก็จะกระเด็นหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ครับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีทำกันแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมครับ ครับก็เติมชูรสไปนิดนึงครับ น้ำปลาครับ ครับถอยมาห่างๆหน่อยครับท่านผู้ชม ครับก็ใส่ปลาหมอลงไปครับ นะครับผัดปลาหมอเข้ากับพริกแกงครับ แล้วก็เติมน้ำ ครับก็ตะล่อมปลาหมอให้น้ำท่วมครับ แล้วปิดฝาครับ ครับก็รอจนสุกครับท่านผู้ชมครับ ปลาหมอนี่ครับพอลงไปครั้งแรกครับพอลงไปผัดกับพริกแกงครั้งแรกครับเนื้อปลาก็จะโดยธรรมชาติครับก็จะเนื้อปลาแข็งครับ ทีนี้พอเรา เคี่ยวกับน้ำแกงอยู่ มันก็จะเริ่มนุ่มครับ อันนี้ก็จะสุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็ใส่กะเพราลงไปครับกะเพราก็ใส่เยอะๆเลยครับ แต่สังเกตว่าคนไม่เยอะครับท่านผู้ชมครับ มีตอนผัดพริกแกงผัดกับพริกแกงก็มีคนบ้างครับพอเติมน้ำลงไปก็จะไม่ได้คนครับมาคนตอน ใส่กะเพราลงไปฮะ มาใส่ใบกะเพราแล้วก็ คนนิดนึงครับแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็จะมีกลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมของทั้งพริกแกงแล้วก็ทั้งปลาหมอครับแล้วก็กะเพราฮะ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ตักใส่จาน ทานเป็นกับข้าวได้เลยครับท่านผู้ชมครับ